บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด และในห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะหลายคนจำวิลเลียมรอสได้ในขณะนี้และห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะทั้งห่มดอดไม่ได้ที่จะสั่นและโกลาหลในขณะนี้ความตกใจและการอภิปรายก็ปะทุขึ้น มันจบลงแล้วเจียงเฟิงผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปแล้วตระกูลหยางตระกูลเคียนและวิลเลียมรอนมันยากที่เจียงเฟิงจะไม่ตายกลอรี่ มีคนพูดและหลายคนเกือบจะมีความคิดเห็นเดียวกัน บูมเงียบผู้พิพากษาจากเมืองหลวงของจักรวรรดิขมวดคิ้วคอโต๊ะและแววตาของเขาเต็มไปด้วยความบูดบึ้งแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นผู้พิพากษาไม่ว่าวิลเลียมรอนจะหยิ่งยโสเพียงใดตราบเท่าที่เขาไม่ แต่ต้องกฎหมายหรือละเมิดกฎเขาทำได้แค่อดทน สิ่งสำคัญที่สุดคือในความเห็นของเขาการพิจารณาคดีสาธารณะนี้ไม่จำเป็นเกินไปเพราะตามข้อมูลที่เขามีตราบเท่าที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตระกูลเคียนและผู้ที่เข้าร่วมในงานเลี้ยงแต่งงานเห็นด้วยควบคู่ไปกับคนอื่นๆอีกมากมายหลักฐานที่ตระกูลหยางผลิตขึ้นเจียงเฟิงต้องตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจียงเฟิงฆ่าคนจริงๆอย่างเวนบินยังอยู่ในอาการโคม่าโจทก์โปรดใส่ใจกับท่าทีและคำพูดของคุณบัดนี้ให้โจทก์แถลงผู้พิพากษากล่าว เมื่อเห็นสิ่งนี้ดวงตาของวิลเลียมรอนก็ดูถูกมากขึ้นเขามองไปรอบๆและแม้แต่มองไปยังเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนจากเมืองหลวงของจักรวรรดิก่อนอื่นเขาพูดสองสามคำโดยบอกว่านี่เป็นการฆาตกรรมโดยเจตนา จากนั้นเขาก็ถาม Qian Mingfei โดยตรงพูด ทนายความวิลเลียมพูดถูกฉันรับรองบุคลิกของฉันได้เจียงเฟิงเพิ่งบุกเข้าไปในห้องโถงของตระกูลเคียนของฉันโดยตั้งใจและเพราะเขาต้องการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งผู้เฒ่าแห่งตระกูลหยาง และอิจฉาพรสวรรค์ของนายน้อยหยางและสถานะเขาคลั่งไคล้มักจะโจมตีนายน้อยหยาง ถูกต้องเราอยู่ที่นั่นด้วยขยะนั่นอิจฉาเกินไปเขากำลังฆ่าคนโดยเจตนา คนของหยางเชาถูกขัดขวางโดยขยะนั้นและแม้แต่ใบเอ็กวนก็ถูกฆ่าโดยขยะนั้นไร้ประโยชน์เขาได้ก่ออาชญากรรมที่ชั่วร้าย Qian Mingfei กล่าวและทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเขาที่ปรากฏตัวในห้องโถงมั่นในเวลานั้นก็วิพากษ์วิจารณ์เขาโดยตรงในขณะนี้คำพูดของทุกคนเกือบจะเหมือนกัน ฉันมีอีกรูปที่นี่ซึ่งถ่ายตอนที่เจียงเฟิงฆ่าหัวหน้าบอดี้การ์ดของนายน้อยหยาง ทันใดนั้นปรมาจารย์คนหนึ่งก็หยิบรูปที่แอบถ่ายออกมาในเวลาที่ไม่รู้จัก ภาพถ่ายแสดงให้เห็นช่วงเวลาที่เจียงเฟิงฆ่าคนอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นเพียงหลักฐานทางกายภาพที่เหมือนเหล็ก ไม่เพียงเท่านั้น การฆาตกรรมของเจียงเฟิงเป็นเพียงหนึ่งในนั้น เพื่อให้ได้ตำแหน่งผู้เฒ่าเขายังขอให้ภรรยาของเขากงหญิงเสเวียนางหญิงเสเวียจงใจเกลี้ยกล่อมนายน้อยหยางและปล่อยให้นายน้อยหยางมาที่เมืองจงหยวน อัญญประกาศคู่ภรรยายังตั้งใจเกลี้ยกล่อมนายน้อยหยางให้ไปที่เซนจูรี่เทียนเฉิงวิลล่าโดยบอกว่าเธอต้องการชำระล้างนายน้อยหยาง แต่ใครจะรู้ว่าผู้หญิงที่ชั่วร้ายคนนั้นจะปล่อยให้นักฆ่าหญิงลอบสังหารนายน้อยหยางหลังจากที่นายน้อยหยางมาถึง ถ้ามันไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของยังมาสเตอร์หยางนายน้อยหยางเสียชีวิตแล้วในเวลานี้ Qian Mingfei พูดอย่างกระทันหันในขณะนี้และเขาก็หยิบรูปถ่ายออกมาจากแขนของเขาด้วยและรูปนั้นเป็นของหยางเวนบินที่เดินออกจากสัตวรรษเมืองที่มีเลือดบนร่างกายฉาก จากนั้นเขาพูดต่อ นายน้อยหยางไม่สนใจเรื่องนี้เพราะเราทุกคนเป็นพี่น้องกัน แต่เขาไม่คาดคิดว่าขยะนี้จะเลวร้ายขนาดนี้และปล่อยให้ภรรยาของเขาเกลี้ยกล่อมและฆ่านายน้อยหยาง แต่ที่จริงเขาทำโดยตรงในพิธีมั่น นี่มันแค่อาชญากรรมชั่วช้าสวรรค์ไม่ทน หวด มันดุร้ายและน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ หากเป็นเช่นนี้เจียงเฟิงก็เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายและวิปริต หลังจากพูดจบสายตาของทุกคนก็หันไปหาเจียงเฟิงในทันที เมื่อหลักฐานและภาพถ่ายถูกนำเสนอทีละคน และพยานทีละคนก็พูดตรงๆห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะทั้งหมดก็ตกอยู่ในความโกลาหลและตกตะลึงในทันใด ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หลายคนในห้องโถงมองไปที่เจียงเฟิงดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึง และบางคนก็แสดงความรังเกียจและหวาดกลัวในดวงตาของพวกเขา เจียงเฟิงโหดร้ายมากไหม อัศเจรี เขาเป็นลูกเขยแบบดอทูดอเมื่อหลายคนได้ยินว่าเขาเป็นทายาทของตระกูลหยางในเมืองหลวงพวกเขารู้สึกเหลือเชื่อและตกใจอย่างมากในครั้งแรก แต่ในเวลานี้เมื่อได้ยิน Qian Mingfei และเจ้าหงเช่นพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องหลายคนก็มองไปที่เจียงเฟิงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เนื่องจากในปากของพวกเขาพฤติกรรมของเจียงเฟิงเกือบถึงระดับที่ชั่วร้ายนั่นคือภาพของคนบ้าที่ฆ่าคน เขายังใช้ประโยชน์จากภรรยาของเขาเพื่อสิ่งนี้ ฉันไม่รู้จริงๆว่าขยะนี้เป็นคนแบบนี้จริงๆเมื่อฉันได้ยินว่าขยะนี้รวมเฟงเก้กรุ๊ปและตระกูลกองเป็นหนึ่งเดียวและมอบให้กองอี้อิงเก้ฉันคิดว่าเขาเป็นคนรักที่แท้จริงศักดิ์สิทธิ์ ผู้ชายแต่ตอนนี้เขาเป็นเพียงฆาตกรที่ชั่วร้าย ผู้หญิงจากเมืองจงหยวนมองไปที่กองหลักฐานและฟังคำพูดของ Qian Mingfei เจ้าหงเช่นและคนอื่นๆเมื่อเขามองไปที่เจียงเฟิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยด้วยความไม่เชื่อ ในห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะทั้งหมดหลายคนเกือบจะมีสีหน้าเหมือนกับสุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์คนนั้นและเกิดความโกลาหลขึ้นในห้องโถงคำพูดของ Qian Mingfei และเจ้าหงเช่นนั้นน่าตกใจจริงๆแม้แต่ในห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะเจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกคนจากเมืองหลวงของจักรวรรดิที่มาสอบสวนและเข้าร่วมในการพิจารณาคดีสาธารณะเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอาวุโส ต่างก็มองไปที่เจียงเฟิงในขณะนี้ ในที่สุดเจียงเฟิงก็เงยหน้าขึ้นในขณะนี้เฟรมมิ่ง คุณต้องการแสดงหิมะด้วยหรือไม่ เจียงเฟิงเพิ่งสงบความโกรธลงเป็นเวลานานและในขณะนี้เขาก็กระสับกระส่ายอย่างเงียบๆอีกครั้งเขามองไปที่วิลเลียมรอน Qian Mingfei และเจ้าหงเช่นใบหน้าของเขาเย็น ห้าห้าห้าถูกใส่ร้ายคุณเป็นเศษขยะที่คิดมากไปหรือเปล่ามีพยานและหลักฐานมากมายนี่เป็นข้อเท็จจริงที่หุ้มเหล็กคุณกล้าพูดได้อย่างไรว่าถูกใส่ร้าย ในขณะนี้ Qian Mingfei ดูเหมือนจะได้ยินเรื่องตลกเรื่องใหญ่เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะเย้ยจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นและส่งรูปถ่ายทั้งหมดบนโต๊ะเป็นหลักฐานให้กับผู้พิพากษา ข้างหลังเขาผู้อาวุโสหลายคนของเมืองจงหยวนที่เข้าร่วมในงานแต่งงานในเวลานั้นเช่นเดียวกับยักษ์ใหญ่หลายแห่งในโลกต่างมองดูเจียงเฟิงด้วยความเยาะเย้ยและสมเพช ท่านผู้มีเกียรติฉันคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องพิจารณาคดีนี้ต่อไป มาปิดคดีกันเถอะเจียงเฟิงจงใจฆ่าหยางเวียนบิ้นและหยางชาวสองครั้งติดต่อกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าของตระกูลหยาง ในช่วงเวลานี้เขายังใช้ภรรยาของเขาเพื่อล่อลวงหยางชาวฆ่าหลายคนติดต่อกัน พฤติกรรมแบบนี้น่ารังเกียจและไม่น่าให้อภัยในความคิดของฉันเจียงเฟิงต้องถูกตัดสินประหารชีวิตสำหรับเรื่องนี้ ภรรยาที่ไร้ประโยชน์ที่ช่วยเหลือในการก่ออาชญากรรมเขาควรถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี นอกจากนี้ทรัพย์สินทั้งหมดภายใต้ชื่อของเจียงเฟงและกองอี้อิงเก้จะต้องจ่ายให้กับยังมาสเตอร์หยางเป็นค่าชดเชย วิลเลียมรอนยังลุกขึ้นโดยตรง ที่ครั้งนี้ในความเห็นของเขาการพิจารณาคดีสาธารณะสิ้นสุดลงแล้วเขาไม่ต้องการเสียเวลาที่นี่อีกต่อไป ในความเห็นของเขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอีกสักวินาทีกับเจียงเฟิงขยะของลูกเขยตามบ้านนี่คือการทดลองสาธารณะโดยไม่มีปัญหาใดๆเลย แม้ว่าการพิจารณาคดีสาธารณะจะเพิ่งเริ่มต้นแต่ก็สามารถประกาศได้ ถูกต้องสามารถประกาศได้ว่ามันจบลงแล้วและไม่มีอะไรต้องซักถามเลยฉันก็เห็นด้วยฉันยังรู้สึกว่าแม้ว่าจะเป็นแบบนี้ ก็ถูกเคียนมิ่งเฟและเจ้าหงเช่นก็พูดเช่นกันเมื่อพวกเขาพูดพวกเขามองไปที่วิลเลียมรอนด้วยสายตาชื่นชมเดิมทีพวกเขาต้องการฆ่าเจียงเฟงแต่เมื่อวิลเลียมรอนเคลื่อนไหวพวกเขาจะทำลายครอบครัวของเจียง เฟงโดยตรงและในเวลานี้วิลเลียมรอนพูดพร้อมชี้ไปที่จุดสำคัญผลการพิจารณาคดีสาธารณะนี้ได้รับการประกาศโดยตรง ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม มันไร้สาระขิ้นฉีองลุกขึ้นทันทีหลังจากได้ยินฉากนี้ความโกรธที่น่าสะพรึงกลัวในดวงตาของเขาระเบิดออกอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้และความสามารถของขิ้นฉีองในการย้อนกลับขาวดำก็ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ขึ้น ขิ้นฉีองต้องการพูดแต่เจียงเฟิงส่ายหัวที่ขิ้นฉีองเสียงของขิ้นฉีองอดไม่ได้ที่จะหยุดชั่วคราว Qian Mingfei คุณยังมีโอกาสที่จะบอกความจริงและนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณจู่ๆน้ำเสียงของเจียงเฟิงก็สงบลงและเขาก็มองไปที่ Qian Mingfei อย่างแผ่วเบา ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ได้ยินที่คุณพูดคุณกำลังจะถูกตัดสินประหารชีวิตและคุณบอกว่าจะให้โอกาสฉันจริงๆเหรอเคียนมิ่งเฟยมองไปที่เจียงเฟิงและระเบิดความเย้ยหยันอีกครั้งหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ของเสียคุณกำลังคุกคามเขาในเวลานี้หรือไม่ หรือหาว่าเขาโง่เปล่าประโยชน์กล้าพูดแบบนี้ Qian Mingfei ถึงกับระเบิดเจตนาสังหารที่น่าสะพรึงกลัวในดวงตาของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะขยะนี้เขาและหยางเวนบินอาจบรรลุความร่วมมือร่วมกันแล้วในเวลานี้เขาอาจอยู่บนถนนจากความสันโดษไปสู่การเติบโตคุณเป็นคนงี่เง่าที่พูดถึงความฝันเหรอขยะฉันคิดว่าคุณบ้าไปแล้ว Qian Mingfei ก้าวไปข้างหน้าและมองไปที่เจียงเฟิงราวกับว่ากำลังดูมดที่สามารถถูกบดขยี้จนตายได้ทุกเมื่อเอาเถอะไม่เจ้าหงเช่นและวิลเลียมรอนคือผู้ที่ตัดสินผลลัพธ์อย่างแท้จริง เพราะเขาคือผู้ตัดสินผลลัพธ์ของการพิจารณาคดีต่อสาธารณชนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลักฐานทั้งหมดอยู่ในใจของเขา เจียงเฟิงคุณมีอะไรจะพูดอีกไหม หรือคุณมีหลักฐานอื่นที่เป็นประโยชน์หรือไม่ถ้าไม่การพิจารณาคดีสาธารณะนี้อาจจบลงได้ ผู้พิพากษาที่มีมาตรฐานสูงมากจากเมืองหลวงของจักรวรรดิก็มองไปที่เจียงเฟิงในเวลานี้และน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสง่างามหาก Qian Mingfei และเจ้าหงเช่นพูดเป็นความจริง แสดงว่าเจียงเฟิงได้มาถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดแล้ว เจียงเฟิงจะต้องถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างแน่นอนเดี๋ยวก่อนใครบอกว่าการพิจารณาคดีสาธารณะนี้จะจบลงได้ฉันขอโทษคุณเจียงฉันมาช้าบูม แต่ในขณะนี้ประตูของการพิจารณาคดีสาธารณะอยู่ภายใต้สายตาของผู้คนนับพันห้องโถงปิดลงอย่างกระทันหันเขาถูกบดขยี้ด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว จากนั้นร่างผมหงอกแต่ทรงพลังอย่างยิ่งก็ก้าวเข้าไปในห้องโถงทดลองสาธารณะเมื่อเขาพูดเสียงของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธก่อนจากนั้นก็มีความกลัวเขาตรงไปหาเจียงเฟิงคำนับและขอโทษ เคียนชายชราแห่งตระกูลเคียนเคียนโกซง ร่างนั้นเดินเข้ามาและจู่ๆใครบางคนในห้องโถงก็จำตัวตนของร่างนั้นได้และเสียงของเขาก็เต็มไปด้วยเสียงที่แหลมคมอย่างน่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นทั้ง ห้องโถงก็ตกอยู่ในความเงียบงันและ Qian Mingfei ก็ยิ่งกว่านั้นยืนอยู่ในขณะนั้นเขาตกใจและมึนงงเขาจ้องมองไปที่ร่างนั้นตาของเขาแทบจะถลนออกมา